หามุมกล้องก่อน หานี่ก่อนหาคันก่อน เอางัดเข้าปากเขา ไซส์สวยนะ โอ้โหไซส์นี้ โอเคเลยนะเนี่ย7 ขีดได้ไหมเนี่ย
ถูกต้องไหมพี่ต้องกฎหมายไหม
ครับผม
เข้าปากบนใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคถูกต้อง
เหยื่อก็ใช้ ขนมปังขาวนะกับ อะไรนะของน้องอ่ะไม่ใช่เหยื่อผมหรอกมะขวิดนะครับนะแล้วก็ผสมขนมปังนิดๆพอมีกลิ่น แล้วเราก็โยนมาที่จุดนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มตกกันแล้ว โอเคครับ คุณหน่อยนะเล่น balance หน่อยเล่น balance หน่อย balance มันต่อพันอยู่ ปักโอ้โห หน้าใส
โอ้ โห
ปึ๊ก
อืม
โอเค เดี๋ยวผมหามุมกล้องก่อน หาไอ้นี่ก่อนหาคันก่อน เอางัดเอาปลาเข้า ไซส์สวยนะ
ขอที่ช้อนก่อนเอ
โอ้โห
ขอที่ช้อนก่อนเอ
ไซส์นี้ โอเคเลยนะเนี่ย
อยู่งั้นก่อนนะอย่าเพิ่งดึงขึ้น
7 ขีดได้ไหมเนี่ย
ถูกต้องไหมพี่ถูกต้องกฎหมายไหม
ครับผม
เข้าปากบนใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคถูกต้อง เดี๋ยว อุ้ยถูกต้อง เอกชังเอกชังอ่ะ เออ ฮะ
ไซส์ โอเคเลยเนี่ยสำหรับหมายธรรมชาตินี่ไม่ธรรมดาเนี่ยถือว่า สวย โอเคครับน้องอะไรครับเนี่ย
เบนซ์ครับ
น้องเบนนะครับเป็นเพื่อนจาก
ครับผม
อีเวนต์มึงตั้งใจหน่อยดิ
<laughs> เป็นเพื่อนจากเฟซนะครับวันนี้มา ร่วมสนุกกับผม ชิงหลิววันว่าง part 2ซึ่งผมจะแก้คลิปเก่าซึ่งเสียงมันไม่มี
ครับผม ครับใช่ไม่มีครับพี่
เพื่อนเพื่อนทักมาหลายคนเลยก็ต้องกลับมาแก้เฟซใหม่
อ่า
แล้วก็มีน้องเบนคนหนึ่งแล้วก็
น้องเอ
น้องคนนี้ล่ะ
เก๋ค่ะ
เก๋
น้องเก๋ครับแล้วตากล้องของผมครับ
น้องเอครับน้องเอ
น้องเอน้องเอนะครับ โอเคครับขอบคุณมากวันนี้มา หลายคนมาเริ่มสนุกกัน นะครับก็เป็นหมายแบบ
ไม่กระชัง
ธรรมชาตินะครับหน้าประตูน้ำนะครับ ด้านนี้เป็น สะพานแต่เราเลือกนั่งตรงนี้เพราะว่ารู้สึกว่าจะร่มเลยขี้เกียจกางร่มไม่ใช่อะไร โอเคครับเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อนะ
เธอจะกินอะไรบ้าง อะไร
นี่เราตกไปสักหลายๆเม็ดเดี๋ยวปลาก็เข้ามา
โอ้เสียงเลย อุ้ย ทำไมตัวใหญ่ได้แบบเนี้ย
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้เองผมวัดไม่ติดใช่ไหม นั่นไง มันถึงได้กวนผมได้ว่า
อุ้ย
เต็มปาก
มันถึงได้กวนผมวัดไม่ติดว่าอะไร
เออไปก็
แม่
ได้นะได้
ผมไว้ตรงตัวที่ควร
ผมวัดไม่ติดต้องไม่รู้กี่รอบก็อย่างนี้เอง แต่ครั้งนี้ไม่รอดแล้ว โดนเม็ด เข้ายาก ถ่ายกล้องไว้นะ นั่นแน่ไม่ได้ ผิดจุดผิดจุด
โอ้โหโดนทุกเม็ด
อุ้ย
เนี่ยเขาบอกแล้วอย่ามาทะลึ่ง
ตัวเก่าอะ
ทะลึ่งทะลึ่ง
ตัวเดิมโอ้ยตัวใหม่ตัวใหม่
ได้เนี่ยพูดถึงเนี่ย
โดนทุกเม็ดไม่ต้องกลัว
แหมเมื่อกี้หลอกกินผมให้ผมวัดจ้ะแหม
เดี๋ยวต้มเค็มแล้วนะ
ร้าย เนี่ยปลามันแค่นี้เอง ที่แบบว่าเวลาวัดไม่ติดอ่ะทำไมลองดู แค่นี้เปลี่ยนเบ็ดซะ ก็โยน มันก็เสร็จแล้ว
โอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
เจ้า
อยู่
นี่อย่างเงี้ยสนุกอย่างเงี้ยสนุกนี่
เวียน เวียนจิ๋ว
<laughs> เดี๋ยวไปให้ต้อมตอนไหวทอดกรอบ
ที่ไหนพี่
วัดลำไหว เออโถ พอกินแล้วที่ผมบอกว่าปลากินเนี่ยจริงๆมันก็วัดได้นะ
โดนแล้ว
เน้นไปทางแขกผมเยอะๆหน่อยนะ เอาลูกปลาให้แขกผมเยอะๆก็ยัง
นี่หรือมันได้ฝากว่างอ่ะเกี่ยวอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรเป็นจังหวะ
โอ้จังหวะ
เมื่อกี้มันกินเดิน
อ๋อ
นี่เป็นปาก
แล้วถ้าเดินได้ฝากล่างเหรอพี่
มันโอกาสเป็นปากล่างเยอะ ขอนนี่หว่าเนี่ยขอนสวยอะเนี่ยเนิบเนิบ ปรับเข้าให้ โอเคอย่าลืมเก็บภาพที่ ลืมชื่อมาทุกทีนะ
เบนซ์ครับ
น้องเบนซ์ ก็ทำประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงอะนะ น้ำมันไม่เข้าตรงนี้ ส่วนสั้นก็ ตั้ง4ข้อ5ข้อ วัด เฮ้ยเหินมา ทอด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 
นี่ปากบนนะพี่โอ้โหเต็มปากเลยเนี่ย
มันตอกไปทำอะไรอยู่เมื่อกี้
ครับ
มันจิ้มตอกแล้วปุ๊บ
พอแล้ว
<laughs>
ยังช้าอยู่พี่
ผมก็ว่าเอ๊ะทำไมไม่วัด มันเล่นเล่นเล่นปุ๊บพอมันเล่นปุ๊บมันต้องเปลี่ยนตัว ถ้าทุ่นมันที่มันแต่งตัว คือทุ่นอย่างเงี้ยมันไว้ตกปลานิลดีนะ
คุณหนึ่งของผมนะครับ
ครับ ลักษณะเนี้ยออกปลานิลกิน ถ้าตกปลาส้มจะช้า ผมเป็นห่วงตากล้องอาจจะเจอทุ่นผมไหมอะไร ตาย
ไปเรื่อยๆเลยพี่ได้
ได้เนี่ยสักช็อตหนึ่ง เพิ่งจะเห็นทอยเดือด นะเพิ่งจะเห็นทอยเดือด ถ้าทอยตีซ้ายตีขวาตี
เพิ่งหัดพี่เพิ่งหัด นี่ ปลานิลละเฮ้ยไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
เฮ้ยวันนี้เนี่ยปลาที่ต้องการนะรู้ไหมเนี่ย
ปลานิลปลานิล
ปลาที่ต้องการนะเนี่ย ที่ต้องการเนี่ยแหละ น้องปลานิลกินเหมือนกันเลยนิ่มๆวัด
มันมากกว่านี้
ไซส์กำลังทอดเลยเนี่ย
ที่หายแล้ว งานเข้าแล้วผลขา
โอเค ตัดเลยก็ได้
ดีเรามาก่อนนะพี่ถ้ามาช้าโดนหมายนี่โดนแย่งเลยนะ
แม่ตกตรงไหนก็ได้
ฮะ
กระปิ๋วตกตรงไหนก็ได้ แต่มันอยู่ที่ที่นั่งอย่างเดียว
โดนเนื้อ
ดีแน่ปลานิลเนี่ย ที่เราต้องการแหละ
ฟึดฟึดฟึด
ได้
เฮ้ย ได้เมื่อกี้โดนตัวด้วย
ทอด เอ๊ะ ใหม่
มันกินเหยื่อนิ่มมากเลยอะเละเละเลย
ใช่ เละเล็กเลย
เละเปียกๆเลยพี่
ใช่เมื่อกี้อ่ะ
กินโคตรไวเนี่ย
เนี่ย
เปียกเลยอะนี่มันละลายเลยเนี่ย
เปียกเปียก แฉะแฉะเปียกเละเละเล็กๆนิดเดียว
ครับ เออเฮ้ยจำไว้เอง เปียกเละๆเลย เนี่ย
นับเขาให้
ไอ้ห่าของเราแม่งปั้นแม่งแข็งกระดกโกกเลย
สังเกตดูเวลาเม็ดแข็งมันเล่นนานเล่นนานแล้ววัดไม่ติดไม่เข้าปาก
ครับ เนี่ยมันแป๊บเดียว
อย่าดูผมสิจวบจวบสูงครับ ทีนี้กินให้ขาทุ่นนาทีให้ขากล้องไว้หน่อย
ผมว่า
เอาสิ
วัดช้าไปหน่อย จืดจืดโอ้โหตอบสุดยอดเลย
ตอบตอบ
จืด
ปุ๊ ไม่ตอบเหรอ จวบ ตอบไหม นั่นนั่นนั่นใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ฟืด
อีกนิดเดียวน่ะปึ๊กเขียวลงอ่ะ
อือหือเต็มเม็ด
นานแหละโอ้โหเข้าตำราเป๊ะเลยเว้ยไม่ใช่ธรรมดา
<laughs>
ย้ายที่ดีกว่า เดี๋ยวปลามันเข้า
เลือดถอดแน่
เบ็ดอันเข้าไม่ใช่อะไร
นี้
ลูกปลาเข้า ปลาอะไรวะน่ะ น้ำเดือดเลย
นี่ มันดีอย่างตกเยี่ยม มันไม่รู้ปลาอะไรมาเออพี่
น่าดูเลยนะ
เล่นเพียบเลย
เข้าเลย ดีไม่ดีพรุ่งนี้มีซ้ำนะเนี่ย เนี่ยเม็ดเข้าเลย
ครับ
ไม่ใช่ช็อกเกอร์นะเดี๋ยวนี้ช็อกเกอร์ยิ่งอาละวาด ลงทำไม โอ้ไปนู่นแล้วผมว่าปลานิลแน่ เนี่ยที่มันเข้านี่ เอามานั่งสรุปกันมา
ครับ
ใส่แว่นให้เรียบร้อย เอาไว้ไหนก็ใส่
เบนซ์แหละเบนซ์แหละ เบนซ์เลย
ฮะ
เบนซ์คนเดียวเลย เร็วเว้ยเร็วเว้ยด่วน
ครับก็ 4:30 นะครับ ผมแล้วก็น้องเบนซ์นะครับ ทีมงานอะไรเนี่ย
ติดหมานพี่
ติดหมานแล้วเราก็ตากล้องด้วยน้องเชิญตากล้องเลยครับเชิญตากล้องมาทางนี้เลยครับ โอเค เดี๋ยวชวนตากล้องสำรองไปดูที่ว่าเขาเข้ากล้องหมดไหม
อ่า
โอเคไหมครับ
โอเค
เข้ากล้องหมดนะ ก็ผลงานวันนี้ ก็ประมาณ
โอ้โห โอ้ปลา เยอะนะเนี่ย
2 โลได้
ครับพอได้พอได้
แล้วลองชั่งดูดิอ้าวไม่ช่างบอกเลยได้ไหม2 โลกว่าแล้ว
โอ้พี่กว่า มี3 กว่า
2 โลนะครับ ก็
3 โลอ่ะ
ตกกันสนุกสนาน
ครับ
ก็พอกินก็
ได้เจอตัวจริงได้เห็นกับตาแล้ว
ครับก็คือมันจะมาแก้คลิปชิงหลิววันว่างที่เพื่อนๆเขาทักมาหลายคนว่าเสียงมันหาย
ครับ
ไม่รู้มันผิดพลาดยังไงนะเดี๋ยวจะเก็บภาพไปรวมๆดูว่าจะได้ไหม
โอกาสหน้าถ้ามีโอกาส
ตากล้องที่สี่ว่าไงตากล้องที่สี่มาอีกคนหนึ่งเร็ว
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ไม่เอาครับตากล้องที่สี่ฟังแต่เสียงนะครับว่าไม่เป็นไรเป็นสุภาพสตรีโอเคครับก็ตกด้วยคันหลิว
ครับ
วันนี้ใช้ 4-5 เลย
ครับ
ธรรมดานี่ตก3 กว่า
4 เมตร 5
โอเคครับก็ลาเพื่อนๆไป นะครับวันนี้เราก็วันหลังค่อยมาเจอใหม่
ครับผม โอกาสหน้าเจอกันอีก
เชิญตากล้องเดี๋ยวเชิญตากล้องที่สองไปแพนกล้องบรรยากาศ รอบหนึ่ง
ครับเดี๋ยวจะกลับกันแล้ว